บทที่หนึ่ง หลักการพื้นฐานของระบบคอมพิวเตอร์ ความหมายของคอมพิวเตอร์คือ คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถอ่านและบันทึกข้อมูล ตลอดจนรับคำสั่งเพื่อแก้ไขปัญหา หรือทำการคำนวณที่สลับซับซ้อน แสดงผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ มีไว้สำหรับผ่อนแรงกายและสมองของมนุษย์ ความสำคัญของคอมพิวเตอร์ประการหนึ่งก็คือ ความสามารถประมวลผลข้อมูลได้อัตโนมัติ ตามโปรแกรมที่มนุษย์ป้อนคำสั่งให้ทำ หนึ่ง คอมพิวเตอร์กับงานด้านการศึกษา ปัจจุบันตามสถานศึกษาต่างๆ ได้มีการนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในการเรียนการสอนอย่างมากมาย รวมทั้งใช้คอมพิวเตอร์ในงานบริหารของโรงเรียน เช่น การจัดทำประวัตินักเรียน ประวัติครูอาจารย์ การคัดคะแนนสอบ การจัดทำตารางสอน ใช้คอมพิวเตอร์ในงานห้องสมุด เป็นต้น สอง คอมพิวเตอร์กับงานด้านวิทยาศาสตร์ คอมพิวเตอร์สามารถทำงานร่วมกับเครื่องมือวิทยาศาสตร์ต่างๆ เช่น เครื่องมือวิเคราะห์สารเคมี เครื่องมือการทดลองต่างๆ แม้กระทั่งการเดินทางของยานอวกาศต่างๆ การถ่ายภาพพื้นผิวโลกบนดาวอังคาร เป็นต้น สาม คอมพิวเตอร์กับงานด้านการออกแบบทางวิศวกรรม คอมพิวเตอร์สามารถทำงานในด้านวิศวกรรมได้ตั้งแต่ขั้นตอนการลอกเขียนแบบ จนกระทั่งถึงการออกแบบโครงสร้างของสถาปัตยกรรมต่างๆ ตลอดจนช่วยคำนวณโครงสร้าง ช่วยในการวางแผนและควบคุมการสร้าง สี่ คอมพิวเตอร์กับงานด้านธุรกิจทั่วไป คอมพิวเตอร์สามารถจัดเก็บข้อมูลได้มากมาย มีความรวดเร็วและถูกต้อง ทำให้สามารถได้ข้อมูลที่ช่วยให้สามารถตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจ ตลอดจนงานทางด้านเอกสาร งานพิมพ์ต่างๆ เป็นต้น ห้า คอมพิวเตอร์กับงานด้านธนาคาร ในแวดวงธนาคารนับได้ว่าคอมพิวเตอร์ได้เข้ามามีบทบาทมากที่สุด เพราะธนาคารจะมีการนำข้อมูล เป็นประจำทุกวัน การหาอัตราดอกเบี้ยต่างๆ นอกจากนี้การใช้บริการ เอ ที เอ็ม ซึ่งลูกค้าสามารถฝากถอนเงินได้จากเครื่องอัตโนมัติ ซึ่งทำให้สะดวกแก่ผู้ใช้บริการเป็นอย่างยิ่ง และเป็นที่นิยมแพร่หลายในปัจจุบัน หก คอมพิวเตอร์กับงานด้านร้านค้าปลีก ปัจจุบันเห็นได้ว่าได้มีธุรกิจร้านค้าปลีกหรือที่เรียกว่าแฟรนไชส์เป็นจำนวนมาก ได้มีการนำคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ในการให้บริการลูกค้า เช่น ให้บริการชำระค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า และค่าโทรศัพท์ เป็นต้น เจ็ด คอมพิวเตอร์กับงานด้านการแพทย์ คอมพิวเตอร์ได้ถูกนำมาใช้ในการเก็บประวัติของคนไข้ ควบคุมการรับและการจ่ายยา ตลอดจนยังอยู่ในอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ เช่น เครื่องมือผ่าตัด บันทึกการเต้นของหัวใจ ตรวจคลื่นสมอง และด้านการหาตำแหน่งของอวัยวะก่อนผ่าตัด เป็นต้น แปด คอมพิวเตอร์กับงานด้านคมนาคมและการสื่อสาร ในยุคปัจจุบันนับถือว่าเป็นยุคที่เป็นการสื่อสารแบบไร้พรมแดน จะเห็นได้จากการสื่อสารในรูปแบบต่างๆ ในเครือข่ายสาธารณะที่เรียกว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งสามารถที่จะสื่อสารกับทุกคนได้ทั่วทุกมุมโลก โดยผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์นี้ และยังมีโปรแกรมที่สามารถจะใช้ในการพูดคุยกันได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยกัน หรือเครื่องคอมพิวเตอร์สื่อสารกับเครื่องโทรศัพท์ที่บ้านหรือที่ทำงาน โดยส่งผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆ เก้า คอมพิวเตอร์กับงานด้านอุตสาหกรรม ในวงการอุตสาหกรรมนับได้ว่าคอมพิวเตอร์ได้เข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมาก ตั้งแต่การวางแผนการผลิต กำหนดเวลาการผลิต จนกระทั่งถึงการผลิตสินค้า ควบคุมระบบการผลิตทั้งหมด ในรายงานอุตสาหกรรมได้มีการนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในการควบคุมการทำงานของเครื่องจักร เช่น การเจาะ ตัด ไส กลึง เป็นต้น สิบ คอมพิวเตอร์กับหน่วยงานราชการ คอมพิวเตอร์ถูกนำมาใช้ในงานทะเบียนราษฎร ช่วยในการนับคะแนนการเลือกตั้งและการประกาศผลเลือกตั้ง การคิดภาษีอากร การเก็บข้อมูล สถิติสำมะโนประชากร การเก็บเงินค่าไฟฟ้า น้ำประปา ค่าใช้โทรศัพท์ เป็นต้น องค์ประกอบของเครื่องคอมพิวเตอร์ หนึ่ง ฮาร์ดแวร์ สอง ซอฟต์แวร์ สาม บุคลากรทางคอมพิวเตอร์ สี่ ข้อมูลและสารสนเทศ ห้า ขั้นตอนการปฏิบัติงานหรือกระบวนการทำงาน คุณสมบัติของคอมพิวเตอร์ หนึ่ง การทำงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ สอง การทำงานด้วยความเร็วสูง สาม ความถูกต้องแม่นยำและเชื่อถือได้ สี่ จัดเก็บข้อมูลได้ปริมาณมาก ห้า การสื่อสารและเครือข่าย ชนิดของคอมพิวเตอร์ หนึ่ง ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ สอง เมนเฟรมคอมพิวเตอร์หรือคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ สาม มินิคอมพิวเตอร์หรือคอมพิวเตอร์ขนาดกลาง สี่ เซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์ ห้า ไมโครคอมพิวเตอร์ หก คอมพิวเตอร์แบบฝัง โครงสร้างของคอมพิวเตอร์ คือ ส่วนประกอบสำคัญต่างๆ ที่มีความเกี่ยวข้องกัน การนำคำว่าโครงสร้างและคอมพิวเตอร์มารวมกันเป็นโครงสร้างคอมพิวเตอร์ หมายถึง ส่วนประกอบสำคัญต่างๆ ที่นำมาสร้างเป็นคอมพิวเตอร์ และโครงสร้างภายในคอมพิวเตอร์ จะประกอบด้วยโครงสร้างหลักสามหน่วย คือ หน่วยประมวลผลกลาง หน่วยความจำหลัก และ อินพุตเอาต์พุต